ครับ quest เราทำ quest
มีอะไรอ้อ
โอ้เอาของก่อนของหมวกของหมวก
นี่เสียมู
นี่ฉันเติมเงินฉันได้ลูกมาด้วย
Quest ยิงเป้า 2. Quest ต่อตัวต่อ 3. Quest ตักบอลสีส้ม 4. Quest ร้อยด้าย 5. Quest ตักบอลสีเขียว 6. หยิบตุ๊กตา 7. เรียงแก้วพีระมิด 8. ต่อสายไฟ 9. โยนลูกปิงปอง 10. เรียงพยัญชนะ 11. ปาเป้า 12. โยนห่วง Quest ที่ 13 จับกลุ่มอักษรอังกฤษ
ฮั่นแน่ ไม่ได้เป็น อิมพอสเตอร์
Report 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 ไปชมไปชม นี่นะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ผม เจอศพ YaiBour
ไม่ ผมมันกำลังทำ quest อยู่ที่ห้องน้ำ
เปิดประตูเดี๋ยว พอเปิดประตูไปปุ๊บใยบัวนอนตายรุด
ไม่ใช่แล้วผมไม่ได้ทำ quest ที่ห้องน้ำเนี่ยผมไม่รู้เลยว่ามีใครอยู่ด้านในแล้วกำลัง
เดี๋ยวนะ quest ห้องน้ำอ่ะเป็นของเรา
ไม่ห้องน้ำมันหนู
นั่นแหละ
ไม่ใช่
เรามีหลักฐานใช่เปล่า
มันไม่ใช่อะไร
หลักฐานในหลักฐาน
จะดู quest ไหม
ไม่เป็นไร
ไว้ห้องน้ำสีอะไรนะ
สีส้ม
แกแค่นั้นต้อง
และสีเขียว
อ๋อสีเขียว
แค่นั้นต้อง
โหวตโหวต
คุณไม่ได้ไปต่อ
ไม่ไงเราเห็นศพเราออกมาจาก quest นู้นแล้วเห็นศพดูนะใครเลือกฉันนะใครเลือกฉันนะจะต้องร่ำร้องไห้แน่ๆเลยแบบ
เย้ Quest เราทำ quest
มีอะไรโอ้ มีอะไรเลย
Report report report
Report report report report
report report ก่อน คือเมื่อกี้อยู่กับยายไหม แล้วกำลังจะ ไปทำ quest ห้องนู้นรุดมันเข้ามา มันไม่เห็นไง
ไม่ ใหญ่
ตอนนั้นก็กลัวรุดเสร็จแล้วก็ไปหลบมันไปหลบมันเข้ามาพร้อมกันเสร็จแล้วก็พายายไหมไปแอบอยู่ตรงนู้นพอจะทะลุไปด้านหลังยังไม่ทันได้ทะลุเลยเห็นเหตุการณ์ไอ้รุดเอามีดแทงแล้วมันจะกด report พ่อแม่ก็เลยกด report ก่อน
มีอะไรโอ้
คือเมื่อกี้อะกำลังเดินตาม quest แล้วก็เห็นพี่อาร์มใช่ไหมแล้วเราก็เดินข้ามมาปุ๊บเห็นนั่นเองประตูนู่นเลยน้องแต่ดุ้ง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 วิ่งเริ่มวิ่งมาแล้วก็วิ่งวิ่งวิ่งจะไปกด report ตอนนั้นคือเห็นมองไปกำลังเก็บนี่พอดีกด report ได้ว่ามาก่อนมาก่อน วอดวอดวอดพ่อแม่
รุด
พ่อแม่
ดูจับตาดูพ่อแม่ดูก็โหพ่อแม่
เอา
และทุกคนจะเสียใจ
ทุกคนจะเสียใจ
ทุกคนเชื่อรุดและทุกคนจะเสียใจคิดผิดแล้วเกมนี้ฆาตกรลอยนวล
เย้
บอกแล้วแบบ ไม่ฉันจะหนีไม่เอา
โอ้ยภารกิจเดิม
พี่นุ้นี่ quest หนูนะ พี่นุ้นี่ quest หนู
อะไร
นี่ quest หนู
ไหน quest แก
Report เมื่อกี้ ได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กข้างนอกเสร็จแล้วไปตรงนั้นรุดวิ่งสวนมาพ่อแบทก็ตกใจนึกว่า impostor แต่ที่จริงไม่ใช่ตกมาด้วยความตกใจด้วยความวิ่งหนีพอไปปุ๊บเห็นนุกำลังปาเป้าอยู่ ก็เลยนึกว่าคงไม่ใช่ impostor แต่รุดบอกว่า
นี่มัน quest หนู
quest ที่นุทำอยู่คือ quest ของนุช ฉะนั้น ความจริงได้กระจ่างฆาตกรก็คือ นุ
วันนุมีอะไรมาแก้ตัวไหมคะ
แล้วจะเสียใจนะ
ว้ายหน่อยไม่รู้
ทุกคนครับจริงๆแล้วไม่ใช่นะไม่ได้เป็นฆาตกรนะ
เอาเฮ้ย ไม่ใช่ impostor
ใส่ร้ายเหรอ
แล้วใครวะ
พ่อใส่ร้ายเหรอ
ไปลูก quest ต่อ
quest นี้ทำไง
แกทำไม ไอ้รถไอ้
อะไร
คนรีบผ่านค่ะ
ไม่ได้ ไม่ได้
คือหนูอ่ะแน่นอนแล้วตั้งแต่รอบแรกแต่สีส้มตาแล้วใช่ไหมคะ quest หนูอยู่ตรงนี้แล้วหนูบอกไปปุ๊บแล้วก็เห็นลูกไปยืนอยู่ที่ quest หนู
ก็
ไม่มีอะไรจะบอก
ไม่
quest A B C
คือของหนูอ่ะ
ของลูกปลาเป้าไม่ใช่หรอ
ใช่แล้วเข้าไปในห้อง quest ทำไมก่อน
แต่หนู อ่ะจะเอากล้องไปตั้งห้องหนูผมจะเช็คดูว่าอีก quest นึงคืออะไรแล้วผมจะออกไปแล้วผมจะออกไปปุ๊บเห็นพี่หน้ามาพอดีแล้วผมกลัวแล้วผมตื่นเต้น
แล้วเรากดทำไม
เอ้ยกดทำไม
หนูกดไงไม่ก็กดไงเพราะมันมาทำมาอยู่ในห้อง quest
แล้วผมจะตั้งกล้องผมตั้งตรงไหน
หลักฐานไม่เพียงพอ
ไม่เพียงพอ
หลักฐานไม่เพียงพอ
เอาแล้วนะพี่
คิดว่าต้อง skip นะงานนี้
ดู skip ค่ะ
ไม่แต่พี่ว่า เขาเหมือนเขาอยากดึงเกมอ่ะ
ใช่
ยังไงนะ
ไม่กล้าโหวตไงถ้าสมมติว่าโหวตรุดอย่างเงี้ย แล้วอันหน้าเป็น impostor ของเราเหลือน้อยเลยนะเว้ย
หรือ skip หมด
skip หมด
skip
โอเค skip โหวตหมด
เอา skip
ทำ quest กัน
โหมากเลย
เข้าทางนี้ได้ไหม
หรือตอบโยนเลย
อุ้ยหมาตกใจ
ไอ้ลุด
ไอ้ลูกกี้
Report report ที่หน้าชัดเจนมากคือรอบแรกอะ
เล่นคว้ามีดออกมาอย่างนั้นเห็นสองคนเนี่ยตายอ่ะ
เดี๋ยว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 ก็คืออยากจะไปทำ quest ต่อตรงนั้นให้เสร็จ
หยุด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 
คืออยากจะไปทำ quest ต่อให้เสร็จด้วยจริงๆ
ไม่ พี่เนาวิ่งมาแล้วพี่เนาวิ่งมาแล้วฉันก็วิ่งมาแล้วถือมีดออกมาแล้วพี่อาร์มก็เห็นถือมีดออกมาเลยฉันกด
ไม่ใช่
report ก่อนเห็นไหมฉันกด report ก่อน
เดี๋ยวแต่เห็นอาน่าทำ quest อยู่ที่ห้อง ABC นะก่อนที่จะไปนั่นน่ะ
ใช่ตอนพ่อแบทออกมาเราเพิ่งทำ quest ที่ห้อง ABC เสร็จ
เห็นอาน่าเพราะว่าเราไปแอบดูอาน่าอยู่ถูกไหม เห็นอาน่าทำ quest อยู่ห้องนั้นแต่ที่สงสัยอ่ะที่สงสัยคืออาร์ม ไม่ได้ฆ่าคือทำอย่างนี้กันเฉยๆแต่อาร์มหายไปตอนแรกสงสัยบัวเพราะไม่เจอบัวเลย
ไม่เห็นชัดๆเห็นชัดๆใช่เห็นชัดๆเลย
แต่ว่าอันเนี้ยสองเสียคือแบบปุ๊บผมอะที่ผมอันนั้นเสร็จอะผมกำลังจะวิ่งออกเนี่ยไอ้รุดวิ่งเข้ามาหน้าคว้ามีดอะไรเงี้ย
ยังไงถ้า ใช่
ไม่ใช่
ถ้าพ่อเบสเลือกพี่อาร์มผมกับพี่อาร์มเลือกพี่นาก็ชนะกว่า
โหวตใครอ่ะเราโหวตดีกว่า
โหวต
โหวตอาร์มเนาะ
เอาก็ได้
หนูก็โหวตพี่อาร์ม
เราไม่ซีเรียส
โหวตพี่หน้า
พี่โหวตหน้า
เสมอไง
เราอยู่ด้วยกันอ่ะเราอยู่ด้วยกันอ่ะ
อยู่ด้วยกัน มาเร็ว
คนบ้า
ด้วยไหมอ่ะ ไม่ต้องให้ข้านะ
ตัวนี้นะ
เรารู้แล้วครับว่าฆาตกรเป็นใครแต่ว่าเขาไม่ยอมรับครับตอนนี้เราก็เลยต้องเราต้องเกาะกลุ่มกันไว้ตรงนี้ก่อนตอนนี้ครับเราต้องเล่นอาศัยกันเป็นทีมครับ
ตกใจหมดออสการ์
อาศัยเป็นทีมครับเพราะว่าถ้าสมมุติผมตาย เดี๋ยวรุจจะแจ้ง report แล้วก็เราจะชนะเลยครับ เดี๋ยวเราจะลองไป survey ก่อนนะครับ
มันไม่ทำ quest เลยสองคนนั้นน่ะ quest เสร็จแล้ว เอาละเหลือ quest อะไรบ้างที่แล้วที่บัวมันตายอ่ะ เราไม่ทำ quest แทนพี่บัวก่อนคนที่เหลือก็ไปทำ quest อย่างอื่นสิใครตายเมื่อกี้ไปช่วยทำ quest ให้จบไม่งั้นเราแบบไม่รอดนะเว้ย
ขี้เกียจนี่อยากไปต่ออะ อะไรนะ
ไปปาเป้าดีกว่าเมื่อกี้รู้สึกว่าอนุยังทำ quest ปาเป้าไม่เสร็จ น่าเจต่อ ลูกมาเร็ว ปาเป้าให้เข้าสีแดงเป็นเดียวเลย
มันเกิดความแตกแยกขึ้นครับ
เอาอย่างนั้นฆ่าก่อน มันฆ่าบอกไม่ได้หรอ
<laughs> ตายหมดเลย